ตัวจริงเหรียญจริงปืนลั่นไม่ระคายผิว สวัสดีครับ <coughs> พี่ๆน้องๆร่วมชมรมทุกท่าน พอดีผมไปเปิดช่อง YouTube มาช่องหนึ่งนะครับ เป็น YouTube ชื่อเดียว ชื่อช่องชื่อเดียวกับชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีนี่แหละ ตั้งใจว่าจะเป็นช่องทางในการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ในเรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับ ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกัน รุ่นแรกที่ผมจะเอามาเล่าถึงเรื่องประสบการณ์พระเครื่องเนี่ย เป็นรุ่นหลังสิงห์นะครับ เรื่องเกิดมาน่าจะหลายปีแล้วครับ อาจจะหลัก10ปีแล้วก็ได้ เรื่องนี้เกิดก่อนเรื่องประสบการณ์หลวงปู่หนูที่จังหวัดเพชรบุรี หลายคนคงจำได้เรื่องประสบการณ์หลวงปู่หนูที่ดังที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องคนหนึ่ง ที่ข่าวลือนะครับ บอกว่าพัวพันยาเสพติด แล้วก็โดนตำรวจวิสามัญถูกยิงตกลงไปในคลองชลประทาน แล้วไม่มีบาดแผล แล้วก็ไม่เสียชีวิต ตำรวจจับมานี่คือไม่เป็นอะไรเลย รอยโดนยิงเนี่ยเป็นแค่จ้ำๆเท่านั้นเอง หลังจากนั้น ชาวเพชรบุรีก็แห่มาเช่าหลวงปู่หนู รุ่นหลังสิงห์ที่จังหวัดราชบุรี ผมเข้าใจว่าน่าจะเก็บกันไปเป็นหลักร้อยเหรียญเลยนะ ช่วงนั้น แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทำให้เหรียญหลังสิงห์ดังเนี่ย ผมเนี่ย มีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญหลังสิงห์มาก่อน ประสบการณ์ที่ว่าเนี่ยเกิดจากผมบอกว่าให้เพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เจอกันตอนทำงาน ชื่อกิ๊กนะครับ ชื่อจริงก็คือพิชยกิจเชื้องาม เสี่ยกิ๊กเพื่อนผมเขาเป็นคนจังหวัดยโสธรเสี่ยกิ๊กชอบแซวว่ากิ๊กยโสเขาแซวตัวเอง อุปนิสัยพี่กิ๊กนี่เป็นชาวอีสานผู้มัดมั่น แล้วก็พูดจริงทำจริงครับ ผมนี่ชอบ พี่กิ๊กมาตั้งแต่ทำงานแล้วเจอกันใหม่ๆ เสี่ยกิ๊กแกเป็นคนฉลาดฉีกตัวออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถที่จะสะสมสิ่งที่ตัวเองชอบได้ในปริมาณเงินอาจจะหลัก10ล้านนะครับ เจ้าเสี่ยกิ๊กเพื่อนผมเนี่ยชอบสะสมปืน ทีนี้คนที่ชอบสะสมปืนเนี่ยจะไม่ใช่แค่สะสมอย่างเดียว เขาจะมีการเอาปืนนี้ไปซ้อมยิงด้วย การไปซ้อมยิงปืนเนี่ยแหละครับทำให้เกิด เหตุไม่คาดฝันขึ้น ก่อนอื่นต้องย้อนรอยไปวันที่เกิดเหตุเนี่ยกิ๊กบอกว่าเป็นวันที่สนามยิงปืนประจำจังหวัด มีแม่ทัพภาคมาเยี่ยม พอมีแม่ทัพภาคมาเยี่ยมเนี่ยทางสนามยิงปืนก็จัดเป็นโปรโมชั่นเลย เชิญสมาชิกเข้ามายิงปืนกันสนั่นหวั่นไหวเต็มสนามไปหมด คราวนี้เพื่อนๆ คนที่มีความไม่เป็นมืออาชีพในการยิงปืน มักจะ ยิงลูกกระสุนที่อยู่ในลำกล้องออก นะครับ ก็คือว่าดูว่ามีกระสุนค้างลำกล้องหรือเปล่าแล้วก็เหนียวปุ้ง ปืนมันจะลั่นตอนนี้ล่ะครับ ผมบอกให้เลย หลายท่านที่ยังไม่รู้เนี่ยลองไปดูคลิปอื่นที่ ท่านเรวัตท่านบอกเลยว่าไม่เหนียวไม่ลั่นยันเกษียณความหมายคืออย่ามายิงต่อหน้าเพื่อนๆถ้าจะไปยิงให้กลับไปยิงที่บ้านแล้วรับประกันว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุอันนี้ประเด็นแรกนะครับซึ่งการทดลองเหนี่ยวเนี่ย ท่านเรวัตบอกว่าเป็นความไม่เป็นมืออาชีพครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญในการลองเหนี่ยวปืนเนี่ยการเหนี่ยวปืนลงพื้นนี่อันตรายมาก การเหนี่ยวปืนลงพื้นจะทำให้กระสุนเนี่ยสะท้อนครับ ไปดูได้เลยในหลายๆคลิปคนยิงไม่รู้หรอกครับคิดว่ายิงลงพื้นแล้วกระสุนจะฝังพื้นกระสุนจะไม่ฝังพื้นครับกระสุนจะชิ่งแล้วก็เด้งขึ้นไปเหมือนเราเตะฟุตบอลอัดข้างฝายังไงอย่างนั้นเลย เหตุเกิดอย่างนี้ครับ น้องคนหนึ่งที่ไปยิงปืนเนี่ยเขาต้องการที่จะเช็คกระสุนในรังปืนแล้วก็ยิงปืนลงพื้น ผมก็จะนำรูปปืนนำรูปอะไรมาใส่ให้ดูนะครับ จังหวะที่ยิงลงพื้นนี่เองทำให้กระสุน กระเด้งเป็นมุมประมาณ45องศา ตัดเข้าที่หน้าท้องของน้องอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วกระสุนนัดนั้นก็ไปหยุดที่หลังของเพื่อนผมก็คือเจ้ากิ๊กเพื่อนผมนี่แหละ กระสุนหยุดเนี่ยหัวกระสุนเก็บได้เลยนะครับเข้ากลางหลังพอดีแล้วก็เก็บได้เก็บหัวกระสุนได้ ทั้งสนามตกใจกันใหญ่ก็พาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกันแต่เขาก็สงสัยว่าทำไมกิ๊กเนี่ยถึงไม่เป็นอะไรเลยเจ้ากิ๊กเพื่อนผมก็ร้ายนะครับมันไม่บอกว่ามันแขวนหลวงปู่หนูเพราะไม่ได้แขวนเป็นสร้อยที่คอแต่ว่าใช้เขาเรียกว่ากระเป๋าที่สะพายเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋า กิ๊กปิดเป็นความลับแต่ก็โทรมาบอกผม ผมก็เลยแอบซุ่มไปเก็บเหรียญหลวงปู่หนูได้อีกประมาณ 4-5 เหรียญสวยๆเลยรุ่นหลังสิงห์นะครับ หลังจากนั้นก็มีข่าวที่เพชรบุรีเกิดขึ้นก็ทำให้รุ่นหลังสิงห์แพงขึ้นมากระโดดเลยช่วงนั้นเหรียญสวยๆเนี่ยเช่ากันถึง 2,000 บาทนะครับ ตอนนั้นก่อนหน้าที่เหรียญหลังสิงห์จะดังเนี่ยรุ่นเลื่อนเนี่ยทำท่าว่าจะแพงขึ้นมา แต่ปรากฏว่าอีท่าไหนไม่รู้เหรียญหลังสิงห์ดันมีประสบการณ์ที่เมืองเพชรบุรีขึ้นมารุ่นเลื่อนก็เลยหกเขมรไปเลยราคาก็เลยหล่นกลายเป็นหลังสิงห์แพงแทน สาเหตุที่ เจ้ากิ๊กที่เป็นคนยโสได้แขวนหลวงปู่หนูเนี่ยเป็นเพราะผมเองนี่แหละครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หนูที่ผมทราบผมก็เลยเผยแพร่บารมีของท่านไปบอกเพื่อนๆบอกว่าถ้าใครพอมีสตุ้งสตังเนี่ยให้ซื้อไปแขวนเถอะกิ๊กมันก็พูดง่ายมันก็เชื่อผม ก็เลยเช่าไป3เหรียญ 1,000 บาทเหรียญไม่สวยครับของกิ๊กนี่เหรียญกลางๆเลยแต่ก็แขวนด้วยความเคารพศรัทธาและมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่อยากให้พี่โบช่วยเผยแพร่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเผยแพร่ บารมีของท่านไปเรื่อยๆเพราะผมเชื่อว่าเหรียญหลวงปู่หนูนี้ ขลังเหมือนกันทุกรุ่นพุทธคุณเท่ากันทุกเหรียญและที่สำคัญปาฏิหาริย์ของท่านเล่า3วันไม่จบวันนี้จบ EP แรกก่อนสวัสดีครับ